เผยข้อมูล POCO X5 บน Geekbench ยืนยันใช้ชิป Snapdragon 695 คาดว่าจะมีการเปิดตัว POCO X5 Series เร็วๆนี้ ล่าสุดก็ได้มีสมาร์ทโฟน POCO X5 รุ่นเล็กของตระกูล ที่มีการทดสอบการใช้งานผ่าน Geekbench ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ และมีการเผยสเปคหลักออกมาด้วยครับ โดย POCO X5 ที่มีรหัสโมเดลว่า Xiaomi 22111317PG ทำคะแนน Single Core ได้ที่ 693 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 2,113 คะแนน โดยสเปคหลักจะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 695 ให้แรมที่ 8 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย MIUI 13 คาดว่า POCO X5 จะเป็นการรีแบรนด์มาจากรุ่น Redmi Note 12 ที่ใช้ชิปรุ่นเก่าของ Qualcomm อย่าง Qualcomm Snapdragon 695 แทนที่จะเป็น Snapdragon 4 Gen 1 ครับ ส่วน POCO X5 Pro ก็จะเป็นการรีแบรนด์มาจาก Redmi Note 12 Pro Speed ที่ใช้ชิป Snapdragon 778G ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ